โถลงโถโอ้
นั่งลงนั่งลง
ชายเข้าหน่อย
นั่งกับพื้นเลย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  นั่งใส่เราพูดไปนี่หรอก
เดี๋ยวขยับมานั่งตรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยตรงนี้สว่างนะขยับมานี่ นี่ขยับมานั่งนี่เดี๋ยวชี้แจงตรงนี้นะ
ปืน
อันนี้ปืนเราใช่ไหม
ครับผมซื้อมาครับโอเคน้าก็ให้น้านั่ง ใช่ไหมไปกับรู้ว่ามีคนเพื่อมีคนต้องการต้องเลย
เพราะว่าตอนพี่หรอครับ
ผมไม่ได้เอาไปขายหรอกผมฝากมาขายอีกทีนึง
ไม่เป็นไร
ยาบ้าก็มีปืนก็มี
แล้วพี่มีปืนกี่กระบอก
จริงๆก็บอกผมเพิ่งมาอยู่ครับผมมีเดียว มีครับ